響き合う願いが今目覚めてく。譲れ。
สวัสดีครับ อันนี้ก็คลิปที่สี่แล้วนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Sweet Channel Toy War ครับ เออคราวก่อนบอสซันไม่ใช่เหรอ คงงงกันใช่ไหมครับ ไม่ต้องงงนะครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้กลับมาจากการสอบธรรมะ ผมก็รีบกลับบ้านมาพากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ข้อข้อสอบจะยากหน่อยครับ เพราะผมสอบสอบตรีครับ แต่บางคนบอกว่าไม่ยากหรอกไม่ยาก ลองไปสอบเองไหมครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่ายากแค่ไหนสำหรับคนที่หัวสมองเรื่องพระพุทธศาสนาไม่ค่อยมีอยู่ แล้ววันนี้มีมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ แขกรับเชิญพิเศษที่อยู่ในห้องของเราด้วยนะครับ นั่นคือเปียโลกอฟฟี่ครับ พี่กอฟฟี่นั่นเองครับ ผมที่จริงๆผมไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะครับ ส่วนเรื่องทำไมเขารู้จักผมได้นั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ที่สำคัญก็คือผมใส่โทรเฟสเพื่อกวนซอมบี้อย่างแท้จริงเลยนะครับ แล้วอีกหลายเรื่องก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ก็จะเล่นๆไปไม่มีอะไรทำครับ ทำคลิปไปเพื่อให้ channel มันมียอดวิวมากขึ้นแค่นั้นแหละครับ แต่ก็ไม่มีใครวิวเกินพันสักที โอ้ย เรื่องน่าเศร้าจริงๆเลยเนาะ แล้วที่เราจะมาต่อจากตอนที่แล้วก็คือคราวคราวก่อนเป็นสระว่ายน้ำของเราซอมบี้นะฮะ คราวนี้เป็นถนนของเราซอมบี้ เอ้ย ผิดอ่ะ ถนนของเราซอมบี้นี่ถ้าตกไปก็คือโดนรถทับตายแงะๆนะครับ กลายเป็นกบตายทางถนนครับ อุ้ย แอบนินทากิโลโลนิดหน่อยนะครับ อย่างงอนนะครับ อย่างงอน อ้าว มีการผ่าคลิปไปนิดนึง ก็ขออภัยด้วยนะครับ หาคลิปไม่เจอแล้ว ส่วนด้านการตกถนนนี่มันจะมีปลั๊กนะครับ ปลั๊กไปอีกอีกด้านของถนนครับ แต่ว่าเราไม่บอกดีกว่าครับ อุบอิบครับ ส่วนที่ผมทำมาไฟลาวนี่ คุณโอเขาสั่งนะครับ เขาสั่งให้ทำไฟลาวฮะ เพราะว่าทรีลาวมันน้อยเกินไปครับ แต่ด่านใหญ่ขนาดนี้ทรีลาวก็น่าจะเหมาะ แล้วตอนนี้เราก็จะไล่ตามไปคิวท่านเปียโลกอฟฟี่นะฮะ ซึ่งมีแต่ของคูปอง ซึ่งทำให้ผมอยากคิวท่านเหลือเกิน แล้วท่านก็ตายแล้วฮะ โหยเป็นซอมบี้ที่แอบเบลน่าดู อ่า ตอนนี้อีกตัวมันต้องตาย มันต้องตาย อ้าว ตก ตกไปแล้วครับ หมาฉึกๆครับ หมาฉึกๆเขาตกไปแล้วครับ หรือแพลวครับ แพลวจังครับ แพลวจัง คนคนนี้เขาขี้งอนนะครับ อ้าว อย่าบล็อกแล้ว อย่าบล็อก ก็โทษผิดไปแล้ว เอาละครับ สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดก็คือเพราะว่ามีของคูปองนะฮะ มันโกง มันดูโกงๆครับ ผมก็เลย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเล่นกับคนที่มีปืนคูปอง จะเล่นแก่พวกที่ เล่นหมดปืนเดียวฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอปืนคูปองเหมือนกัน นี่คือเหตุผลที่ ผมไปเล่นโหมด เรียกว่าโหมดอะไรนะ อ๋อ เออ อะไรนะ <laughs> เออ บาซูก้าออลลี่ อ้าว ตอนนี้ตอนหนึ่งแอบเกลียนนะ แอบเกลียน ไปอยู่บนนั้นได้อย่างไร เร็วมาก โอ้ย ดู ดู เอาเข้าไป วันนี้ เราก็ได้แต่รอคอยให้กระสุนของท่านผู้นั้นหมดนะฮะ แล้วเราก็จะไปตะลุยฟาดให้กบกลายเป็นกบผัดเผา กบตากแห้ง กบผัดเผ็ดนะฮะ ตามด้วยปืน อ้าว เกือบถึงแล้วอ่ะ โอ้โห ฆ่าใครไปแล้วนะ มองไม่ค่อยชัด บุคคลผู้นี้เขาเต็มไปด้วยปืนกระบองนะฮะ มีตั้งสามอัน โอ้โห สีแดงมาแต่ไกลเลย เราจะต้องซันเขาไว้ได้ เราจะมาลอยตรงนี้นะฮะ ถึงเราจะตกไปบ้าง แต่กระสุนเขาก็หมดแล้วฮะ แล้วเขาเดินใกล้ๆนะฮะ เดินใกล้ๆนิดนึงครับ ไปอ่ะ โดนแล้วครับ ทุกคนดูท่าทางสะใจมากเลยครับ ที่โลเขาตายนะครับ อื้อหือ กลายเป็นกบ ตายกลายเป็นซอมบี้นะครับ โอ้โห วิวสวยมากเลย พระจันทร์เต็มดวงด้วย โอ้โห มีทะเลด้วย ดูฉากไปมาดูตาลาย อ้าว มีใครมาจ้องผมเมื่อกี้ มันอาจมีพลังงานบางอย่างก็ได้ ขอเชิญเจนยางทิพย์นะครับ เอาละครับ หมาถึกเขาไม่แคร์สื่อ เขา เขาใส่บิกินี่เล่นนะครับ เป็นสิ่งที่น่าขายหน้าสำหรับผมมากเลยครับ อ้าว อย่าบล็อกนะ อย่าบล็อกครั้งที่สองนะ อย่าบล็อกครั้งที่สอง เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาหาท่านบราวนี่หรือ น้องโอนะครับ น้องโอ ไว้พี่โอสิเรียกผิด ตาโอ เออ เรียกได้หมดแล้วครับครัวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปหาท่านโอ หรือไม่ไปหา ลืมไปละ เออ เราก็จะมาหาซอมบี้นะครับ อ้าว แล้วตอนนี้เราก็จะมาล่าซอมบี้ อ่า ตายซะเจ้าตัวตลกสีน้ำตาล เอ้ย สีชมพู เอ้ย สีม่วง สีอะไรก็ช่างเถอะ อย่าสีหายแล้วกัน อุ้ย ติดเลทไปนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วย ทีนี้ผมก็ลงมา แล้วตอนนี้มันก็จะมารวมคิวผม แล้วผมก็ตายเป็นตัวตลกที่มีหน้าตัวตลกอยู่บนตูดนะฮะ เย่ น้องคิวคิวตายแล้วครับ น้องคิวคิว เอาละครับ อ้าว ทำไมผมไม่ฆ่าคนคนนั้น ผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมก็ตายรู้แค่นั้น โอ้โห เลือดเหลือสามพัน สามพัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย นั่นใครนะ เราจะตามไปคิวเขานะครับ รู้สึกว่าเราจะมาดักรอตรงนี้น่าถูกแล้ว เอาไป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 เอา โดนแย่งซะงั้น เอาจบคลิปซะแล้ว งั้นก็ขอบายนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบายครับ พูดง่ายๆนะครับ บาย